ธุรกิจเครือข่ายแบบที่สอง ธุรกิจเครือข่ายแบบที่สอง ธุรกิจคืออะไร ซึ่งทุกวันนี้พวกเรารู้จักกันดีในชื่อของการตลาดเครือข่าย แทนที่จะเป็นการเป็นการแฟรนไชส์ของเครือข่ายธุรกิจกลายมาเป็นการแฟรนไชส์ของปัจจุบันจนธุรกิจเครือข่าย เครือข่ายแบบที่สองนี้ ก็เป็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงมากกว่า แบบแรกเสียอีก และแม้กระทั่งทุกวันนี้ก็ยังมีการวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ อย่างไรก็ตามอุตสาหกรรมนี้ยังคงเติบโตและรุกเข้าไปในหลายๆพื้นที่ซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกครอบครองโดยธุรกิจแบบเดิมและเหตุที่อุตสาหกรรมนี้ยังคงเจริญเติบโตต่อไปก็เพราะศักยภาพที่อยู่ ในตัวมันตามกฎของเมทคาฟนั่นเอง